เอาอะไรดีจ๊ะ เอาอีกเหรอ ต้องอย่าถือสาครูไม่ใหญ่นะ คือเรื่องของบุคคลอจินไตยนะ เป็น เรื่องอจินไตยทั้งสิ้นเนี่ย ที่เราจะรับ ฟังกันได้หรือเปล่านะ เพราะว่าบางคนนี่เนาะ เขาไม่คุ้นนะ ซึ่งครูใหญ่เข้าใจกันเลย ไม่คุ้นเนี่ยบางที พอฟังแล้วมันก็เหมือน คนป่วยที่ ได้รับ อาหาร ที่ก็สั่งอย่างดีจากเหลามาเนอะ มันแสลงนะ นี่เนาะ แต่แต่คนดีๆอะไรก็อร่อยอร่อย นี่เนาะ เราเราจะเอากันยังไงเนี่ย คือเรื่องนี้ครูวิใหญ่เนี่ยอยากจะเล่าให้ ลูกพระธรรมทายาทฟังมากกว่า ที่ จะเดินในเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ นี่เนาะ อืมโอ้ตรงนั้นเนาะ <laughs> นี่เนาะ เดี๋ยวต้องหารือกับ ลูกพระธรรมทายาทก่อนนี่เนาะ อาจจะเพราะที่ เห็นดวงเห็นองค์พระ เพราะว่าท่านมีฐานของใจ ที่หยุดนิ่งได้ ดีแล้วในระดับหนึ่ง ที่เป็นพยานยืนยัน ในคำสอนของพระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมารว่า ในตัวเนี่ย เมื่อนำใจมาหยุดนิ่งแล้วเนี่ยได้แล้วสว่าง แล้วก็ มีดวงใสๆจริงๆมีจริงดีจริงและเข้าถึงได้อีกทั้งท่านได้เข้าถึงแล้ว นี่นะจ๊ะ มี องค์พระภายในอย่างนี้นะ โอ้โหจะคุย กับ โลกพระธรรมทายาทประเภทนี้ได้นะโอ้สนุกสนุกทีเดียวนี่นะ เพราะว่าเออมีความ มั่นใจเนี่ยเชื่อมั่นในระดับหนึ่งแล้วนี่เนาะ ทางนี้ได้ก็ดีดีคือเรื่องของท่านเนี่ย แม้แต่ท่านปรารภแบบขำๆในสิ่งที่ท่านทำได้นะจ๊ะ ยังมหัศจรรย์เลยยังอจินไตยเนี่ยอย่างที่ครูไม่ใหญ่เคยเล่าให้ฟัง ที่ปึ้งเดียวก็ถึงนิพพานแล้วอ๋อจำได้ไหม อะไรจ๊ะ แป๊บเดียวนะ เพราะท่านไปจนคุ้นเคยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ อจินไตยนะ แต่ถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้ก็ไปปราบมารไม่ได้เนี่ย อย่างเงี้ยมันเป็นปกติของท่านน่ะ ท่าน ท่านเทศแล้วท่าน ลำพึงประโยชน์นี้แล้วท่านก็ขำขำ นี่เนาะ นี่ของท่านเป็นอย่างนี้อ่ะ เวลาท่านมีอารมณ์ขำสนุกนิดหน่อยอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าท่านอยู่ในยุคของท่าน ท่านจะมาพูดเรื่องนี้มันยากมันลำบากใจเห็นไหมจ๊ะ นี่พอตกมาถึงรุ่นหลานศิษย์ยุคหมู่คณะของเรา มาสืบทอดวิชาก็ อ่ะ เราก็พอจะเอามาเล่าสู่กันฟังได้ เห็นเนาะ เรื่องบุคคลจินไตก็จะเป็นอย่างนี้ แค่หนึ่งปึงก็ถึงนิพพานแล้ว เราหลายปึงยังแห้วไม่ถึงไหน ผู้ที่กล่าวว่านิพพานอยู่ไม่ไกลเนี่ย จะเป็นใครดีจ๊ะ ไม่ใช่ใครคือพระผู้ปราบมารอ่านี่เนาะ อืม หัวหน้าฉันกี่ปึงไหนบอกหน่อย <laughs> นี่เนาะ เออมันอย่างนั้นน่ะแปลว่าชั่วลัดนิ้วมือแป๊บ ถึงเลย ตรงนี้แหละจ้ะ นี่น้ำมันอาจินหน่อยนี่เนาะ วันนี้ทำไมนักเรียนเต็มห้องเลยเนี่ย อะไรนะจ๊ะ อาสาฟื้นฟู อ๋อธุดงค์แก้วด้วย อืม นี่นะ <laughs> แล้วก็มาฟังเรื่องราวคริสตตี้นิดหน่อย เสียงครูไม่ใหญ่ไม่ค่อยมีเนี่ย เอานี้หน่อยเนาะ จะชายสิทธัตถะจ้า หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า อะไรอะไรในโลกนี้มันก็เป็นไปได้อย่างนั้นแหละจ้า แต่ยก คนสั่งสมบาปเอาไว้เยอะๆเลยจ้ะ สั่งสมความโลภความโกรธความหลงกิเลสเยอะๆเนี่ย กลับยังวินาศได้ นี่เนาะ กลับวินาศได้ ถ้าสั่งสมโลภะหรือราคะกิเลสในตระกูลนี้นะจ๊ะมากๆน้ำไปไล่กันน่ะ นี่เนาะ ท่วมโลกเลย มอดอีก แต่หากว่า มนุษย์สั่งสมโทสะมากนะ ความโกรธ ผู้โกรธอาฆาตพยาบาท ฆ่ากันเยอะแยะนี่นะจ๊ะ ไฟปลายการเกิดเด้อ ไหม้ทั้งโลกเลย แต่สั่งสมโมหะเยอะแยะแต่กิเลสตระกูลนี้นะ ลมเนาะ ลมอะไรกันใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
อันนี้เห็นไหมจ๊ะเออ เนี่ยมันบึบไปเลยไง เห็นไหมจ๊ะ ในทำนองเดียวกันตรงข้ามนะจ๊ะ ถ้าสั่งสมบุญเนี่ย มากๆเนี่ยในยุคนั้นอะไรๆมันก็ได้ทั้งนั้นแหละ นี่เนาะ ต้นอ้อยสมัยก่อนเนี่ย น้ำอ้อยเนี่ยนะ เขาแค่เหมือนเปิดฝาขวด ลินเลยเออ ลิน พอกิเลสมากเข้าก็ต้องมาเคี้ยว อืมเหรอ ต้องมาเคี้ยวอ้อยเนาะ พอสั่งสม บาปอกุศลมากเข้ามาเข้าต้องหีบเอาหรอ เข้าโรงงานหีบมันเคี้ยวไม่ไหว นี่เนาะ เออเนี่ยอะไรอะไรมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละเห็นไหม นี่ไง แผ่นดินโลกใบนี้แต่เดิมก็ติดกันนะไม่ได้ไปถามนักวิทยาศาสตร์ดูสิ นี่เนาะ ใช่ไหม ไหนใครเป็นนักวิทยาศาสตร์มึง <laughs> นี่นะ อยู่ๆนี่ แกนโลกเคลื่อนไหว แผ่นดินแยก แต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันทำไมมันเคลื่อนไหว นี่นะ แต่ถ้าหากเราศึกษาเรื่องอลาวกรรมาเนี่ยอ่า เวลาสั่งสมบาปมากเข้าเนี่ย กิเลสสามตระกูลนั่นแหละ อ่าที่เคยอยู่นี่มันแยกแยกเออ แยกนี่แยกพรมแดนแยกนู่นแยก ภาษาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณี อะไรสารพัดเยอะแยะเลยนั่นละเขาละ นี่นะ นี่ไงบังคับมนุษย์ ให้สั่งสมบาป สร้างกรรม แล้วก็รวบเอาบาปทุกคนมารวมรวมประมวลรวมกันแล้ว ปึ๊ก อืมนี่เนาะ อะไรๆมันก็เป็นไปได้ทั้งสิ้นแหละ นี่แผ่นดินราบๆเรียบๆปุ๊บปูดก็เป็นภูเขาไง เพราะฉะนั้นยุคของเราต้องตบลงมาเออ <laughs> ดีไหม เออนี่นะยังไงเมื่อเราฟังเพลงเวอร์ชันสามแล้วใช่ไหมจ๊ะเนี่ยยุคของพระศรีอริยเมตไตร คนสั่งสมบุญก็ไปเกิดรวมกันเยอะๆเยอะๆเยอะๆแผ่นดินราบเรียบเสมอกัน ติดกันเป็นผืนเดียวกัน เมื่อ ยุคหน้า ยังเกิดขึ้นได้หรือยุคที่ผ่านมายังเกิดขึ้นมานับครั้งไม่ถ้วนเนี่ย ยังได้แล้วทำไมล่ะ เออก็ในเมื่อ อืม
ได้เราก็ทำได้เหมือนกัน
อืม จะเล่าไปได้อีกได้นานแค่ไหนก็ไม่ทราบเนอะ
อสงไขย อสงไขย
<laughs>
อสงไขยเศษ
ไอ้ที่เราพูดกันว่าอสงไขยเศษนี่นะดูมันนานนะ แต่ว่า เนี่ยมันก็จะอดแถมไม่ได้อย่างนี้ทุกที <laughs> แต่ว่านี่นะ <laughs> ผู้ที่มีบารมีแก่ๆนี่นะจ๊ะ ท่านบอกว่าอีกไม่กี่วันนั่นแหละ <laughs> นี่นะ นี่บอกอีกไม่กี่วันก็ถึงแล้ว